รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อุปกรณ์ในการทำงาน สำลี แก้วสำหรับใส่น้ำยางพารา ปูนปลาสเตอร์ มีด สีน้ำ พู่กัน ดินเหนียว ยางพารา จาระบี สื่อการเรียนรู้เรื่องวิธีการสร้างแม่พิมพ์ด้วยยางพาราสำหรับแบบตา E หนึ่ง ขั้นตอนการทำแม่พิมพ์ยางพารา วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ขั้นตอนและวิธีการทำ ขั้นตอนที่หนึ่ง นำดินเหนียวมาอุดบริเวณฐานของรูปปั้นต้นแบบ
ต้องเคาะไอ้นี่
ซ้ายขวาเนี่ยมันจะ
เคาะไอ้นี่ก็ได้
ดำนะไม่สวย
เพราะว่ามันจะดูดน้ำ
นี่แหละ
แก้วลง
นะ
วันนี้ก็ไม่แห้ง
คนถ่ายก็ถ่ายบ้างอัดบ้าง หรือถ้าให้ง่ายเลยอัดอย่างเดียวนะอัดอย่างเดียวตอนถ่ายแล้วก็ไปกดชัตเตอร์เอาได้
เอาเป็นว่า อันนี้ของใคร
นะ เห็นไหม กด stop ก็ถ่าย
เขาอยาก
อ่าก็เป็นรูปถ่ายเพราะฉะนั้นง่ายที่สุดคืออัดวิดีโอ นะแต่มือต้องนิ่งใครที่อัดวิดีโอต้องนิ่ง มือนิ่งห้ามสั่น นะ
หารใหม่
เวลาเราไปทำเป็นแต่ละภาพมันก็จะง่ายนะก็แล้วแต่ โอเค
มันใหญ่ให้เขา
แต่แบบมันไม่เหมือนกันนะแบบบางคนง่ายบางคนต้องเสริมต้องดู
อัดหมอแบบเนี้ย ไล่อัดอย่าให้มันอย่าให้ดินเหนียวมันเลยขึ้นไปเดียวกันมึงจะทำทำไมจะต้องของ
ต้องนั่น ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นแต่ละคน ถามอาจารย์
ต้อง
ง่าย
อัดแบบนี้อย่าให้มันเลยขึ้นไปข้างบน ไม่ให้มันเวลาเราทาน้ำยางเนี่ยมันจะไหลลงข้างล่างเข้าใจปะเหมือนน้ำเราเทน้ำไปมันจะไหลเข้าใต้ท่อเราอัดอัดให้ถึงลักษณะ ไล่อัดลง ใช่แค่ฐานอย่าให้มันเลย เหมือนกันองค์นี้เหมือนกัน กูอยู่เนี่ย คืออัดรอบฐานเนี่ยไล่อัดเลย
ขั้นตอนที่สอง นำแก้วมาใส่น้ำยางพาราเพื่อนำไปทารูปปั้นต้นแบบ
ดูมันเปียกนะ
มาเร็ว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 ใครต่อไป
ฮะ
ขั้นตอนที่สาม นำสำลีชุบน้ำยางพาราที่ใส่แก้วมาให้หมาดๆ และนำไปทาที่รูปปั้นต้นแบบให้ทั่วทั้งตัว และทิ้งไว้ สิบ นาที และทารอบต่อไปจนครบ สิบ รอบ
สั่นเลยโต นี่น้ำขังไว้ตรงร่องมัน แสดงว่าไม่เคยอยู่ใกล้โรงงานรังพญาใช่ไหม โคตรเหม็น เขาบอกให้ปล่อยทิชชู่เสียมันไม่ได้ มันจะ
เอาเอาแบบให้น้ำมันชมนะ
แห้งไหม ขอให้ลงอีกหลายรอบนะตัว เจ็ดรอบเราใช้อันนี้แหละ ไหนเราก็บอกนี่มันร่องดิน
ไปไหนก็ไป
ตูนโดนแสงทั้งวันแน่วันนี้ พอแล้วแล้วเราก็รอให้มันแห้งนะ ตัวหน้ายังไม่โดนเลยอะ
ขั้นตอนที่สี่ นำสำลีชุบน้ำยางพารา และนำไปยัดตามบริเวณที่มีร่องลึกๆของรูปปั้นให้ทั่ว เพื่อง่ายต่อการแกะและไม่ให้ยางพาราเด้ง
มือมันก็ต้องใช้มือแหละ ยางโดนเสื้อผ้าไม่ออกนะเลยจะบอก อัดฐานมันเหรอ อืม นี่ไงตรงขอบอะเนี่ยตรงนี้ก็ใช่ ช่วยกันเท่ามันอัดหลายที่อ่ะ ทีละนิดแน่นอน
ขั้นตอนที่ห้า นำสำลีชุบน้ำยางพาราและทาให้ทั่วรูปปั้นอีกหนึ่งรอบ และรอให้แห้งสนิท พบกับขั้นตอนการหล่อปูนพลาสเตอร์ใน E สอง